บรรยากาศสวยๆครับผมบรรยากาศสวยๆตกปลาหน้ากันครับผม บรรยากาศสวยๆครับ มาชมกันครับว่าจะได้จักแต้มครับผมมื้อนี้ ลุยกันโลดครับปลาหน้าครับผมหน้าน้ำท่วม ลุยครับผม โดนเต็มๆครับ โดนครับ นี่ ใส่สวยๆครับ กบยางตัวไม่ กบยางเขียดโม่ครับ ครับใส่สวยๆครับ กบยางเขียดโม่ใส่สวยๆครับผม นี่ครับ กบยางเขียดโม่ครับ นี่ ขนาดสามเส้นครับ อยู่ระหว่างเทสครับผม งานแฮนด์เมดครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยครับผม ใส่สวยๆกับมี่ครับปลาหน้า สุดยอดครับผมแจ๋ว กัดแล้วครับ โดนครับผม โดน ใส่สวยครับผม ใส่สวยครับ ปลาหน้าครับผม หน้ากระเบื้องรถครับ ขนาดส่งสายนะครับนี่ นี่ นี่ครับ กบยางเขียดโม่นะครับเหยื่อตัวใหม่ครับ งานแฮนด์เมดขนาดสามเส้นครับ นี่ครับเบิ้งหนาๆดูเลยครับ ขนาดส่งสายนะครับผม ติดแค่นี้ครับ ปลากัดระแวงมากๆเลยครับปลาหน้า ฝากผลงานไปด้วยครับ น่าจะมีว่างขายเร็วๆนี้แหละครับผม เทสอยู่ครับตอนนี้ สุดยอดครับฝากผลงานไปด้วยครับ แจ๋ว กัดแล้วครับ โดนครับผม ใส่เล็กใส่น้อยโดนหมดครับ นี่ ปลาหน้านะครับ กบยางเขียดโม่ นี่ ใส่เล็กใส่น้อยก็โดนครับ นี่ ใส่เล็กใส่น้อยก็โดนครับ กบยางเขียดโม่ขนาดสามเส้นครับ ปลาหน้าบ่พลาดแน่นอนครับ ใกล้จะมีว่างขายแล้วนะครับมันเป็นงานแฮนด์เมดครับผมนี่ ตอนนี้อยู่ระหว่างเทสครับผมสุดยอดครับ ก็ซาซาดูครับ กัดแล้วครับ น่าจะโดนรอบนี้ โดนครับ นี่ ใส่บ่ค่อยใหญ่ครับ กบยางเขียดโม่ครับผม ปลาหน้า นี่ กบยางเขียดโม่ครับผม ปลาหน้า นี่ครับ นี่ครับบอกแล้วปลาโคตรระแวงเลยครับผมนี่ ปลาโคตรระแวงครับผมนี่กบยางเขียดโม่ กบยางตัวไม้นะครับผม ขนาดสามเส้น นี่เทศก้อนครับผมยังบ่ทันมีว่างขายครับกบยางเขียดโม่ครับผม ฝากผลงานไปด้วยครับปลาหน้า สุดยอดครับผม